ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า คู่ร้อนแรงชิงแชมป์บิ๊กฟิลวออุลชาปลื้มเสียโบนัทเดชคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำงาน ดันให้รุ้งนารายณ์เกียรติหมู่เก้าชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท ดับเบิลยู เอ็ม โอ กับสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ณเวทีมวยรังสิตช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ และเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เจอแล้วคนจ้างล้มมวยอัดบุญช่วยพ่อของวันชนะได้โพสต์ว่าผู้ว่าจ้างมารับสารภาพแล้วเข้ามาสารภาพว่าเขาเสียช่องเจ็ดไปเยอะเลยอยากได้คืนเลยโทรมาติดต่อวันชนะเพื่อที่จะเอาคืนจึงขอเข้ามารับผิดชอบเรื่องที่ทำไปโดยพ่อของวันชนะก็ให้อภัยและฝากบอก เอฟ ซี วันชนะทุกคนให้อภัยเขาด้วยนะครับธนัญชัยแกล่งยิ่งซ้อมยิ่งเก่งธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องได้คิวขึ้นปะทะฝีมือกับชูเจริญดาบลันสารคามเป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ณเวทีมวยรังสิตล่าสุดพเนียงภูทลัดสตาฟเทรนเนอร์ค่ายศิษย์สองพี่น้องออกมาเผยว่าธนัญชัยแกร่งจริงๆมีการพัฒนาอาวุธมวยหลากหลายขึ้นมามากยิ่งซ้อมยิ่งเก่งมั่นใจการชกกับคู่ปรับเก่าอย่างชูเจริญในไฟต์นี้น่าจะผ่านได้อย่างสนุกแน่ช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ พร้อมด้วยเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สลาตันรีแมตช์ยอดภูผาโดยไฟต์ก่อนเสมอแบบคาใจครบยกสลาตันโตโยต้าระยองเป็นต่อแต่กรรมการออกแต้มให้เสมอกับยอดภูผามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิ สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปด ทั้งสามเสียงมาล้างตากันอีกทีเป็นคู่เอกศึกกาแล็กซี่ไฟต์มวยไทยอร่อยจุงเบยนัดปฐมฤกษ์วันที่หนึ่งกันยายนนี้ที่เวทีมวยบูอารีนาโดยนงโตโยต้าลูกพี่ของสลาตันลั่นสภาพร่างกายการฟิตซ้อมน้ำหนักไร้ปัญหาสนุกแน่วัดกันที่แรงปะทะเกมยาวใครจะดีกว่าเชื่อมีเฮแน่ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน